สวัสดีครับ ร้าน BR Skirt นะครับ วันนี้พามาชมเป็นตัว Revo ครับ คันนี้ตัว Z Edition นะครับ สองพันสิบเก้า คันนี้มาจัดเป็นชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับ ของรุ่น Foresta ครับผม ตัวนี้ออกมาสไตล์ซิ่งๆนะครับ สีขาวตามรถนะครับ ตัดดำด้านเดินเส้นแดงรอบคันนะครับ ด้านข้างแบบสอดรับเข้าไปใต้ประตูนะครับ แบบนี้ งานแนบเนียนสวยงามเลยนะครับ ด้านท้ายนะครับ ตัดดำด้านเดินเส้นแดงนะครับผม โลโก้ Foresta แบบนี้ โดนใจวัยรุ่นขาซิ่งกันเลยชุดนี้นะครับ โอเคครับผมประมาณนี้นะครับ Revo นะครับ รถกระบะเราก็มีนะครับ สนใจแต่งแบบนี้ทักมาร้าน BR Skirt ได้เลย วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมกัน สวัสดีด้วยครับ